ฟันซี่หนึ่งกินขนมหวานไม่หยุดแม้เพื่อนๆจะเตือนถึงผลเสียเขาก็ยังไม่ใส่ใจและกินต่อไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปฟันก็เริ่มเปราะ แต่เขาก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนิสัย เพื่อนๆคิดว่าเขาต้องถูกถอนออกแน่ๆ เขากลับใส่เกราะทองคำครอบฟันไว้ เพื่อนๆโกรธมากและอยากได้เกราะทองบ้าง พวกเขาเลยพากันกินของหวานแบบไม่ลืมหูลืมตา จนทั้งหมดก็เริ่มผุและอ่อนแอ ฟันทองอยากโดดเด่นเพียงผู้เดียว จึงเสนอของหวานให้เพื่อนมากขึ้น หวังว่าหมอฟันจะถอนเพื่อนๆออก คืนหนึ่งระหว่างที่กำลังหลับ พวกเขารู้สึกเหมือนเกิดแผ่นดินไหว ช่องว่างระหว่างฟันเริ่มแคบลงเรื่อยๆ เพราะมีฟันคุดงอกขึ้นด้านหลัง เจ้าของทนไม่ไหว รีบไปโรงพยาบาลเพื่อถอนออก ไม่นานก็มีฟันใหม่งอกขึ้นมาอีกสามซี่ ในตำแหน่งเดิม ต่อมาเมื่อเจ้าของกินแอปเปิล เปลือกแอปเปิลก็ติดพอดีในซอกฟัน เจ้าของพยายามใช้ลิ้นเขี่ยก็ไม่ออก จึงใช้ไม้จิ้มฟันแซะ แต่กลับดันเปลือกเข้าไปลึกกว่าเดิม จนเหงือกบาดเจ็บ ทำให้ต้องไปโรงพยาบาลอีกครั้ง และในจังหวะที่ฟันผุคิดว่าตัวเองจะได้ใส่เกราะทอง เขาก็ถูกถอนออก และถูกแทนที่ด้วยฟันปลอมซี่ใหม่ทันที